โซโลนะครับเจ็ด
อัตตาบะเดบะ
แปด นะครับผมก็จะเป็นตัวนะครับซันจิ
สติเอ๊ะ
เก้านะครับผมก็จะเป็นลูฟี่นะครับเป่ามา
แต่พ่อหัวทำไม
นะครับมีเด็กมากวนนะครับผมนะครับทั้งหมดก็จะมีเก้าชิ้นนะครับในนี้
อาปาราเบ
นี่ครับ
บะ
ある海賊について話。
ครับอันนี้เป็นงานพวงกุญแจวันพีซนะครับผมซึ่งอันนี้ มันเป็นงานมือสองนะครับผมตอนนี้นะครับผมมันก็ออกจะ
โอเค พ่อจ๋า
เหนียวเหนียวหน่อย
เอาอันนี้ด้วย
นะครับ นะครับอันนี้เหนียวหน่อยโอเคนะครับก็จะมีทั้งหมดหนึ่งนะครับผมก็คือตัวคอคโคไดหนึ่ง
ไอ
หนึ่ง
เอา
หนึ่งนะครับแล้วก็
อะไรอ่ะ
สอง นะครับผมตัว ลูฟี่นะครับมาคอคโคไดลูฟี่นะครับผมสามนะครับผมก็จะเป็นตัว หัวหมานะครับผมกราฟนะครับนะครับสามนะครับสี่นะครับผมก็จะเป็นคิซารุ นะครับ ห้านะครับผมก็จะเป็นตัวบากี้นะครับ หกก็จะเป็นลูฟี่นะครับผม
แล้วหรอ
ลูฟี่หกนะครับ
แล้ว พ่อ
เจ็ดนะครับผมก็จะเป็นตัว โซโลนะครับเจ็ด
อัตตาบะเดบะ
แปด นะครับผมก็จะเป็นตัวนะครับซันจิ
สติเอ๊ะ
เก้านะครับผมก็จะเป็นลูฟี่นะครับเป่ามา
แต่พ่อหัวทำไม
นะครับมีเด็กมากวนนะครับผมนะครับทั้งหมดก็จะมีเก้าชิ้นนะครับในนี้
อาปาราเบบะ
นี่ครับนี่
เอาพ่อจ๋า
อ่าอย่าพึ่งลูกพ่อนับอยู่เอาใหม่หนึ่งนะครับสองนะครับสามนะครับสี่นะครับห้านะครับหก เจ็ด แปดอ้าวสรุปมีแปดเอาใหม่นะครับหนึ่งนะครับสอง สาม อ่าสี่แล้วนะครับสี่สี่สี่นะครับสี่ ห้านะครับห้านะครับ หกนะครับ เจ็ดนะครับ แปด เก้าโอเคเก้าจริงๆครับเก้ามีเก้าชิ้นนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็น เหนียวเหนียวหน่อยนะครับผมแต่ว่ามันก็จะเนี่ยครับ เนี่ยยังมีนะครับมีติดอยู่ นะครับ นะฮะ โอเค เก้าชิ้นนะครับ ขอบคุณครับ